Mission to the Moon Podcast brought to you by ศศิ Acne Sol Loose Powder แป้งฝุ่นคุมมันลดสิว
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้จะมาพูดถึงประโยคที่ว่าสิ่งที่เลือกแล้วนั้นดีเสมอนะครับ มันเป็นเรื่องของการเรียนรู้ที่จะไม่เสียดายกับสิ่งที่เราตัดสินใจไปแล้วนะครับ คุณอาจจะเคยได้ยินคำว่าสิ่งใดเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นดีเสมอ คอนเซปต์ก็คล้ายๆกัน การตัดสินใจเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาที่มนุษย์ทุกคนต้องทำในทุกๆวัน ตั้งแต่ตื่นนอน ทำกิจกรรมระหว่างวันจนเข้านอนเนี่ยเราตัดสินใจอยู่แทบจะตลอดเวลาเลยทีเดียว หลายคนเวลาคิดถึงเรื่องของการตัดสินใจเนี่ยเรามักจะนึกถึงบริบทของการทำงาน แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราตัดสินใจตั้งแต่วินาทีที่เราลืมตาขึ้นมาเลย และแน่นอนว่าทุกการตัดสินใจของเราเนี่ยมันไม่ได้ทำแบบดี 100% ตลอดเวลานะครับมันจะมีสิ่งที่เราทำไปแบบลวกๆนะครับไม่ได้พิจารณาให้ดีพอ พอมันเป็นเรื่องเล็กๆเนี่ยก็คงจะไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่างเช่นคุณอาจจะเลือกสีเสื้อที่ไม่เข้ากันกับชุดวันนั้น หรือคุณอาจจะหยิบรองเท้าที่อาจจะไม่เหมาะกับกิจกรรมในวันนั้นออกจากบ้านมา ก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่โตอะไรสักเท่าไหร่ แต่หากว่ามันเป็นการตัดสินใจเรื่องสำคัญ เราเนี่ยจะมีอารมณ์ทำนองว่า มีความเสียดายเกิดขึ้น เช่นเราอาจจะบอกกับตัวเองว่าไม่น่าทำอย่างนั้นเลยน่าจะทำแบบนี้ดีกว่า หรือถ้าตัดสินใจแบบนั้นคงจะดีกว่านี้เป็นต้น อีกหนึ่งพฤติกรรมที่คนชอบทำกันคือการเป็นคนที่ไม่ยอมตัดสินใจอะไรเลย โยนภาระการตัดสินใจไปให้คนอื่นบ่อยๆนะครับ เราอาจจะได้ยินคำพูดแบบนี้เช่นช่วยคิดหน่อยสิช่วยตัดสินใจเรื่องนี้ให้หน่อยสิ ซึ่งก็อาจจะเป็นกับดักสำคัญที่ทำให้ตัวเราไม่ได้พัฒนาทักษะนี้ จะว่าไปการไม่ตัดสินใจก็เป็นการตัดสินใจรูปแบบหนึ่งเหมือนกันก็คือการตัดสินใจที่จะไม่ตัดสินใจนะ ผมพูดคำแบบนี้นี่ไม่ได้จะพูดกวนประสาทนะมันเป็น เรื่องจริงๆมันก็คือการตัดสินใจแบบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการไม่ตัดสินใจเนี่ยจริงๆแล้วไม่ค่อยดีเพราะว่าเราโยนอำนาจเรื่องนี้ไปให้คนอื่นนะฮะ ระยะยาวเนี่ยมันจะส่งผลเสียกับเรื่องความมั่นใจได้ เพราะฉะนั้นจะทำยังไงให้เรากล้าตัดสินใจมากขึ้น แล้วก็ไม่ต้องเสียดายภายหลังนะครับ ในบทความชิ้นหนึ่งใน Medium เนี่ยที่ชื่อว่า To Become a Good Decision Maker Practice Psychologist Effect ได้พูดถึงทักษะในการตัดสินใจอย่างเฉียบขาด แล้วก็ฝึกฝนยังไงนะครับ ทักษะนี้เนี่ยไม่ได้ทำง่ายเราก็ต้องใช้เวลาฝึกฝนเยอะด้วยนะครับ การตัดสินใจ โดยใช้ทักษะชุดนี้เนี่ยมีวิธีการอยู่ทั้งหมด4ข้อนะฮะ ซึ่งมันสามารถใช้ได้กับทุกเรื่องเลยนะฮะ เรื่องของการตัดสินใจเนี่ยจริงๆเวลาเราพูดถึงกรอบของมันเนี่ยนะฮะ สิ่งที่คิดว่าน่าจะเป็นประเด็นสำคัญก็คือการเปรียบเทียบทางเลือกต่างๆอย่างยุติธรรม ใช้เหตุผล ให้เยอะกว่าอารมณ์ สิ่งแรกที่เราจะทำให้การตัดสินใจบางเรื่องเป็นไปได้ดีคือการฝึกสติให้ใช้เหตุผลนำอารมณ์ให้ได้ซะก่อน คุณจะต้องหนักแน่นในหลักการและเหตุผลไม่ไหลไปตามกระแสอารมณ์หรือสภาพแวดล้อมที่ชักจูงตัวเองไปในทางใดทางหนึ่ง โดยสิ่งที่จะมาเป็นตัวแปรขัดขวางการตัดสินใจที่ดีของคุณเนี่ยมันมีด้วยกัน3ข้อนะครับข้อ1คือกรอบความคิดเดิม ข้อที่2คืออารมณ์ณตอนนั้นและ ข้อที่3คือบริบทณตอนนั้น ถ้าคุณกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องตัดสินใจลองเตือนสติตัวเองด้วยประโยคเหล่านี้ดูนะครับว่า อารมณ์ตอนนี้เนี่ย มีผลต่อการตัดสินใจของเราหรือเปล่าพูดง่ายคือว่าลองจินตนาการว่าถ้าเกิดตอนที่เราอารมณ์เย็นนิ่งๆอยู่เนี่ย เราจะตัดสินใจแบบนี้ไหมลองตั้งคำถามแบบนี้ดูนะครับซึ่งปกติเนี่ยหลายคนเนี่ยไม่ได้อยู่ใน stage นี้ด้วยเพราะว่าไปก่อนแล้วคือตัดสินใจทำไปก่อนแล้วที่จะได้พิจารณาด้วยซ้ำว่าเอ๊ะถ้าเราอยู่ในอีกอารมณ์หนึ่งเราจะทำแบบนี้ไหมนะครับ ข้อที่2การตัดสินใจของฉันมีเหตุและผล ไม่ว่าสภาวะแวดล้อมที่จะกดดันแค่ไหนก็ตามไหมยกตัวอย่างเช่นบางทีเนี่ยเราอาจจะได้รับการชักชวนจากคนต่างๆรอบตัวเรานะสมมติชวนไปลงทุนนะครับคนนั้นก็ลงคนนี้ก็ลงเรารู้สึกไม่ค่อยแน่ใจเราไม่ค่อยมีความรู้เรื่องนี้อยากจะศึกษาหาความรู้ก่อนแต่เพื่อนก็คะยั้นคะยอเหลือเกิน เราก็เลยตัดสินใจเอาเงินเก็บก้อนใหญ่ไปลงทุนทั้งที่ตัวเองยังไม่รู้เลยว่า ไอ้การลงทุนนี้มันทำงานยังไงจริงๆเนี่ยฮะคือสภาพแวดล้อมที่กดดัน อันที่3คือเรารับฟังผู้อื่น โดยปราศจากอคติและตัดสินใจอย่างเป็นธรรมหรือไม่ นะฮะ อันนี้ดูง่ายๆก็ได้ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ได้ทดสอบเยอะเลยอันเนี้ยนะครับ เวลาเราฟังคนอื่นเนี่ยเรามีคำตอบอยู่ในใจอยู่แล้วหรือเปล่า นะครับเวลาเขาถามเราเนี่ย เหมือนที่เขาชอบแซวกันนะว่า คุณถามไม่ตรงคำตอบหรือเปล่าคือถ้าเราเป็นแบบนั้นก็คือเราปักธงไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยอันนี้เรียกว่ามีอคติแน่นอน นะครับ กระบวนการนี้เนี่ยจะช่วยคุณเนี่ยวิเคราะห์และตัดสินใจได้ดีขึ้น อีกข้อหนึ่งคือใช้ภาพตัวเองในอนาคตเป็นจุดอ้างอิงในการตัดสินใจลองนึกภาพให้ทันว่าอันนี้คือมันถ้ามันเป็นเรื่องที่มันค่อนข้างใหญ่และมีเวลาเนี่ยนะฮะเราจะทำแบบนี้ได้ นะฮะลอง imagine ภาพตัวเองนะฮะ ในอนาคตเป็นจุดอ้างอิงในการตัดสินใจว่าเอ๊ะเราอยากมีภาพแบบนี้หรือเปล่า หลายๆครั้งที่เราตัดสินใจจะทำหรือไม่ทำอะไรเนี่ยเรามักจะคิดถึงเรื่องเดี๋ยวนี้เป็นหลักนะครับ เราอาจจะขี้เกียจหมดแรงหรือไม่มีกำลังใจในการทำแต่อารมณ์เหล่านี้นี่เป็นสิ่งที่ชั่วคราวมากๆลองนึกถึงเวลาตอนตื่นนอนแล้วเราเล่นมือถือไม่หยุด ไปครึ่งชั่วโมงเนี่ยจริงๆเวลาครึ่งชั่วโมงที่เราเล่นมือถือนะ คุณตื่นมาวิ่งได้เลยนะแล้วก็จบเรื่องออกกำลังกายของวันนั้นไป ลองคิดดูสิว่าเวลาสั้นๆ window แค่นั้นเนี่ย เราเอาอารมณ์ชั่วครู่เนี่ยมาทำให้สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเราคือสุขภาพ การมีนิสัยที่ตื่นมาแล้วออกกำลังกายได้เลยเนี่ยนะฮะมันไม่ใช่ว่ามันคือการวิ่งวันนั้นแค่30นาที แต่มันคือเครื่องการันตีได้ว่าคุณจะมีโอกาสที่จะเจ็บป่วยน้อยลงเยอะมากถ้าคุณทำติดต่อกัน10 20 30 ปี มันคือภาพของคุณตอนอายุ70ที่เป็นคนแข็งแรงในขณะที่คนที่ไม่ทำแบบนั้นอาจจะต้องนั่งรถเข็น เพราะว่าเดินไม่ไหวเป็นต้น หรืออาจจะป่วย อยู่ในโรงพยาบาล เพราะว่าเป็นโรคที่เกิดขึ้นจาก self inflicted ก็คือทำเอง นะฮะโรคที่เราทำใส่ตัวเองว่างั้นเถอะนะครับ เนี่ยคือมันเกิดจากการตัดสินใจพวกนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากนะฮะ ความเชื่ออันหนึ่งก็คือเราทุกคนมีความฝันจะเติบโตไปเป็นอย่างๆเราอยากก้าวหน้าในหน้าที่การงานเป็นผู้ประกอบการมีฐานะมั่นคงอยากจะเป็น ที่รักของคนนะฮะ หรืออะไรก็แล้วแต่เมื่อเป้าหมายจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันรอให้คุณไปถึง แต่ต้องเริ่มจากการลงมือทำซะก่อนต้องทำเดี๋ยวนี้ด้วยนะฮะ เพราะว่า เรื่องเล็กๆพวกนี้เนี่ยมันสะสมกันเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตคุณ นะครับ การตัดสินใจที่ เกิดขึ้นจากอารมณ์ชั่ววูบเนี่ยเป็นอันที่อันตรายมาก อันตรายที่สุดก็ว่าได้นะครับ คำพูดที่ผมคิดว่าเตือนสติเรื่องนี้ดีๆมากที่สุดคำหนึ่งก็คือคำพูดของ Warren Buffett นะที่พูดว่า เรื่องของชื่อเสียงเรื่องของความน่าเชื่อถือเรื่องของ credibility เนี่ย ใช้เวลา 20 ปีนะในการสร้าง แต่คุณสามารถทำลายมันลงได้ภายใน 5 นาที แล้วเขาก็ปิดท้ายว่าถ้าคุณรู้และตระหนักถึงเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลาเนี่ยคุณจะทำตัวในชีวิตเปลี่ยนไปอันเนี้ยคือเรื่องของอารมณ์ชั่ววูบนะฮะ เราเห็นเคสมานักต่อนักละที่คนเนี่ยใช้อารมณ์ชั่ววูบในการตัดสินใจ นะครับทำอะไรบางอย่างลงไปผมชอบยกตัวอย่างที่สุดก็คือ road rage ก็คือ การที่คนไปมีเรื่องมีราวกันเพราะว่าขับรถ ปาดหน้ากันนะฮะแล้วก็ยิงกันตายก็มีมาแล้วเมืองไทยก็มีเคสพวกนี้เยอะมากที่ต่างประเทศก็มีเยอะ นะครับหรือสมัยนี้ ไม่ต้องถึงกับยิงกันหรอกนะฮะถูกถ่ายคลิปนะคุณก็เรียกว่าแทบจะหมดอนาคตเลยทีเดียว หรือการตัดสินใจซื้อของโดยไม่คิดอย่างรอบคอบนะฮะอันนี้ก็เสียใจภายหลัง อารมณ์ชั่ววูบเป็นเรื่องปกติเพราะเรามีกันทุกคน นะฮะมีกันทุกคนแต่เราต้องคอยที่จะพยายามยับยั้งเรื่องนี้ไว้ให้ได้เพราะคนที่จะ ต้องบอกว่ามีความสุขในชีวิตแล้วก็ เจริญเติบโตไปได้โดยเฉพาะถ้าอยากจะเป็นเจริญเติบโตในหน้าที่การงานอยากเป็นหลักเป็นใหญ่ในงานที่ตัวเองทำหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับประสบความสำเร็จต่างๆเนี่ย ต้องพยายามลดเรื่องนี้มากที่สุดเพราะมันเป็นเหมือนระเบิดอะที่ทีเดียวเท่านั้นนะสิ่งที่คุณทำประกอบมา 20-30 ปีเนี่ย มันหายลงไปต่อหน้าต่อตาได้เลยทีเดียว นะครับ มันมีคำพูดหลายอย่าง ที่ เราเอาไว้ใช้เตือนสติได้ เช่น อย่าพูดหรืออย่าพิมพ์เวลาโกรธ นะฮะ คือจริงไม่ต้องคือเวลาโกรธมันจำอะไรได้ไม่เยอะเพราะฉะนั้นท่องไว้แค่นี้ว่าปิดปาก วางโทรศัพท์ เอามือห่างจากคีย์บอร์ดไปทำอย่างอื่น นะครับ เปิด Netflix Disney Plus ดูก็ได้เปิด YouTube ดูก็ได้ นะครับ อันที่สองก็คือว่าเราตัดสินใจเรื่องสำคัญเวลาคุณรู้สึกว่ามันมีเรื่องวนเวียนอยู่ในหัวเยอะหรือคุณรู้สึกไม่พร้อมในเชิงของร่างกายและอารมณ์ เช่นเวลาเกิดมีเวลาเรื่องที่มันใหญ่จริงๆเนี่ยนะครับที่แบบใหญ่มากๆเนี่ย ผมจะไม่ตัดสินใจเลยนะถ้าวันนั้นเนี่ยผมนอนน้อย นะฮะ หรือรู้สึก ขุ่นมัวใจอยู่นะผมจะตัดสินใจในยามที่จิตใจสงบ นะฮะ อันนี้ ต้องพยายามทำคือผมก็ยอมรับว่าบางทีมันก็มีหลุดบ้างผมเองก็มีหลุดบ้างแต่มันต้องระวัง ในโลกของยุคโซเชียลมีเดียเนี่ยผมก็พยายามที่จะ ยึดหลักแบบนี้ว่าทุกอย่างที่เราโพสต์เนี่ยนะฮะ ไม่ว่าจะโพสต์ที่ไหนก็ตามเนี่ยให้คิดว่ามีคนแคปไว้ตลอดเวลา นะ แล้วก็เวลาเราออกจากบ้านเนี่ยให้คิดว่ามีกล้องถ่ายรูปอยู่ตลอดเวลา อันนี้ก็จะช่วยเตือนสติได้มากนะครับอีกเรื่องนึงคือการติดตามการเปลี่ยนแปลงตัวเราเองนะฮะทุกเรื่องราวของการพัฒนาตัวเองเนี่ยจำเป็นต้องมีการติดตามผลอย่างใกล้ชิดนะฮะเราก็คอยขอ feedback จากคนรอบข้างว่าเอ๊ะมันดีขึ้นหรือยังนะครับซึ่งแน่นอนว่าความเปลี่ยนแปลงเนี่ยไม่สามารถเกิดได้ในชั่วข้ามคืนอาจต้องใช้เวลาสร้างความน่าเชื่อถือ สักระยะหนึ่งระยะใหญ่เลยแหละนะฮะแล้วก็ต้องพัฒนาสม่ำเสมอนี่คือความยากนี่คือความยากของการเปลี่ยนแปลงเพราะว่า คนเรามักจะใจร้อนแต่การเปลี่ยนแปลงเนี่ยไม่มีคำว่าใจร้อนไม่ได้ทุกอย่างมันไม่มีทางลัดต้องค่อยๆไป นะครับโดยเฉพาะการสร้างเครดิต แล้วเมื่อมันประจักษ์แล้วเนี่ยนะฮะ คุณก็จะพบว่ามันคุ้มแสนคุ้ม นะครับ ก็ขอให้การตัดสินใจของคุณหลังจากนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ตรงกับใจและเป็นช้อยส์ที่ดีที่สุดของคุณเสมอ พยายามลดอารมณ์ลงนิดหนึ่งแล้วก็เพิ่มเหตุผลมากขึ้นนะครับแล้วเราก็จะมี ชีวิตที่เราไม่ต้องหันกลับมามองเลยว่าเราเสียใจที่ทำเรื่องนั้นไปเราเสียดายที่น่าจะทำอีกแบบหนึ่ง ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Presented by ศศิ Acne Sol แป้งฝุ่นคุมมันลดสิว